สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ Jessi&James นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าวิดีโอมาวันไหนครับ ครับ วันนี้ก็ทุกคนก็รู้นะครับ ตอนนี้ช่วงตอนนี้ก็ บรรยากาศหรือเขาเรียกว่าอะไรนะโลกตอนนี้กำลังแย่นะฮะทุกคนก็ต้องเอ่อเก็บตัวอยู่บ้าน เก็บ ตัวรักษาตัวอยู่บ้านอย่าออกไปหาใครอะไรเงี้ยฮะ เอ่อตอนนี้ผมก็จะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ IKEA นะครับ IKEA นี้ผมมาประจำนะครับวันนี้วันเสาร์ด้วยนะฮะวันเสาร์ที่เท่าไหร่นะเอ่อ วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะใช่วันเสาร์ ผมก็กักตัวอยู่บ้านสามวันเหมือนกันนะฮะมันได้ออกมา แต่วันนี้ก็ต้องออกมาหน่อยฮะก็มาดูลาดเราว่าเป็นยังไงบ้างเลยฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันฮะ IKEA นะฮะทุกวันนี้วันเสาร์ฮะเป็นวันที่แบบทุกที่จะยุ่งมากเลยนะฮะ แต่ ดู IKEA ที่นี่ก่อนครับ นี่นะครับ ดูที่จอดรถที่ IKEA นะครับ แต่ก่อนหาที่จอดรถยากมากฮะต้องวนประมาณ โทษทีนะ ต้องวนประมาณสามสี่รอบฮะตอนนี้ก็ดูดิฮะที่จอดรถ โล่งเลยฮะเดี๋ยวผมแพนให้ดูช้าๆโล่งเลยฮะ มีไม่กี่คันนะฮะ ที่ผมอยู่ใกล้ๆก็คือ บี แอนด์ คิว นะฮะ บี แอนด์ คิว ยังพอมีรถมีอะไรหน่อย แต่ไม่แน่ใจเพราะว่า เพราะว่า IKEA ปิดหรือเปล่า ถึงไม่ค่อยมีรถวันนี้ฮะ ผมว่าน่าจะปิดนะฮะ เพราะผมก็ไม่ได้ไปเข้าไปข้างใน ใกล้ๆด้วยอะไรเงี้ยถึงไม่ค่อยมีรถตรงนี้ฮะ แต่ปิดก็ดีเหมือนกันนะ นี่ฮะ สถานที่ ดูรอบๆผมแล้วกันนะ รอบๆเป็นไงฮะ แต่ถ้าเกิดดูข้างหลังผมเนี่ย จะเริ่มมีรถหน่อยฮะ เพราะว่า ยังจะพอ บี คิว อาจจะยังเปิดอยู่อะไรเงี้ย กลับมาดูตรงนี้ต่อนะฮะ ยังเปิดอยู่ก็เลย เลยพอมีคนนะ นี่เห็นผู้ชายสองคนนั้นกำลังเดินไปดูป้ายอยู่ฮะ คิดว่าไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า คิดว่าปิดนะ ถึงไม่มีที่จอดรถ เราก็มาถ่ายคลิปมั่ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูที่อื่น